Braunes und ein anderes.
ไข่สองฟองเหมือนเพิ่นไป เก็บ
Schöne Eier.
อกมิดใจนะ
Persönlich, meine sind kleiner. <laughs>
อากาศมื้อนี้ก็ดีอยู่จ้ะ แอลเพิ่งทำความสะอาดแปลงผักแปลงนี้เสร็จแล้วแอลจะมาลงเมล็ดใบแมงลัก ใบผักอีตู่เนาะจ้าเนาะแล้วก็สลัดนะคะ แปลงผักน้อยๆของแอลนี่แอลก็จะปลูกหลายชนิดอยู่จ้านะคะ เป็นจั่งใดจ้าบรรยากาศทางบ้านแอลเสียงนกฮ้อง เสียงหมาฮ้องนะคะ ส่วนต้นลูกแพรของแอลก็เริ่มเห็นบ่อาทิตย์ที่แล้วเนาะแอลพามาเบิ่งดอกแพเนี่ยมื้อนี้แอลพามาเบิ่งลูกแพจ้าถ้าบ่ลงถ้าสะเก็ดน้ำแข็งบ่ลงมันก็จะมีหน่วยให้แอลเก็บอยู่จ้าเห็นบ่คะอันนี้ก็คือลูกแพรเบอร์นั่นเนาะจ้าเนาะจ้าแอลจะมาเตรียมแปลงผักเนาะจ้าเนาะเพราะว่ามื้อนี้แอลจะเอาเมล็ดผักลงจ้านะคะมื้อนี้แอลจะปลูกผักอีตู่ผักชีหอมแล้วก็ผักสลัดต่างๆล่ะจ้าเตรียมที่เตรียมดินไว้เนาะจ้าเนาะอากาศดีมากเลยจ้ามื้อนี้แอลก็จะปลูกผักตามแบบของแอลนี่แหละจ้าแอลก็จะวางไม้ลงเนาะแล้วก็เฮ็ดเป็นร่องๆจั่งซี้ล่ะจ้าจักจะตรงบ่ตรงก็ช่างมันเนาะจ้าเนาะนี่เลยกดลงไปแล้วแอลก็จะเอาเมล็ดนะคะมาหว่านลงเนาะ แถวนี้แอลจะลงเอ่อโหระพาจ้าเพื่อนๆจ้า เอ่อเมล็ดโหระพาที่แอลไปซื้อมาจากร้านเอเชียเนาะค่ะของของปีที่แล้วนี่แหละจ้า แอลจะลงโหระพา ลองนี่ กะเพราจ้าเพื่อนๆจ้าแอลจะหยอดลงแปลงซี้เลยกะเพราแอล มันก็เกิดให้แอลทุกปีด้วยล่ะ นี่แหล้วกะเพราลงไป ผักอีตู่ของแอลก็จะซื้อแบบนี้มาปลูกเลยจ้า ไปซื้ออยู่ร้านเอเชียเนาะจ้าเนาะเมล็ดแมงลักนะแอลจะเอามาปลูกเลยปลูกได้จ้า ประหยัดนำจ้านี่ ซองนี้ก็ หนึ่งยูโรกับอีกห้าสิบเก้าเซนต์เนาะจ้าเนาะ หนึ่งร้อยกรัม ปลูกได้เป็นปีจ้านี่ <laughs> จ้าผักอีตู่แอลก็จะปลูกจั่งซี้เลยจ้า เมล็ดผักอีตู่แอลก็ไปซื้อมาจากร้านเอเชียนี่ล่ะจ้า นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันจะเกิดให้แอลบ่เนาะ ปีนี้ จ้า ช่วงนี้แอลก็จะคลุมผ้าไว้เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าตกค่ำตกดึกมาจั่งซี้ มันจะมีอากาศเย็นจักหน่อยเนาะ ผักของแอลมันถูกความเย็นแล้วมันก็จะ เอ่อ เฉาเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็ป้องกันกวางป่าบ่ให้มากินผักแอลจ้า นะคะ อากาศทางบ้านแอลก็จะเริ่มครึ้มมาอีกแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า เฮ็ดงานมื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะจ้า ปลูกผักนะในสวนเจ้าของเนาะ คันบ่ไปเฮ็ดงานข้างนอก ข้างนอกบ้านก็เฮ็ดงานในบ้านจ้า คันบ่ลงสวนก็ทำงานบ้านจ้า นี่ล่ะจ้า แต่ละวันแต่ละมื้อของแอลจ้า งานของแอลมื้อนี้ก็ปลูกผักเนาะจ้าเนาะ ปลูกผักเล็กๆน้อยๆไว้ถ้ากินหน้าร้อนเนาะจ้าเนาะ อ่า ผักใดที่แอลมักกินแอลก็จะปลูกเนาะ เดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันจะป่งให้แอลบ่ ออกให้แอลบ่เนาะจ้าเนาะ แอลต้องปิดแปลงผักไว้นะคะ หนึ่งก็คืออากาศช่วง ช่วงค่ำๆทางบ้านแอลมันจะหนาว สองป้องกันกวางป่านำจ้านะคะ บ่ว่าจะเฮ็ดอิหยังนะคะเพื่อนๆ ใส่ใจทำใช้ใจทำนะคะ รักในสิ่งที่เราทำ ทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราและก็คนรอบข้างค่ะเพื่อนๆจ้า รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝนตก ฝนตกนี่ละจ้า แปลงผักน้อยๆของแอลก็ได้กินได้เก็บอยู่จ้า มีกันสองคน กินบ่หมดก็ให้ไก่ให้กระต่าย บ่นั้นก็ให้เพื่อนบ้าน บ๊ายบาย ฝนมาแล้วขึ้นบ้านกันจ้าบัดนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แปลงผักของแอลปลูกแล้ว พอปลูกปุ๊บ เสร็จปั๊บฝนตกเลยจ้า โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ ปะปะขึ้นบ้านกันบัดนี้ ครึ้มมาแล้วจ้า อากาศฝนมาแล้ว ฝนเริ่มรินแล้วจ้า แต่ก็ยังมีเสียงนกฮ้องอยู่นะจ้าเนาะ เดี๋ยวแอลก็จะขึ้นบ้านแล้ว ดอกโบตันของแอลก็เริ่มแตกยอดแตกใบแล้ว อีกจักหน่อยก็ได้เห็นดอกโบตันแล้วจ้า นะคะ แปลงผักของแอลเนาะ โอเค